เลขหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ ความเป็นผู้นำ การสร้างสรรค์ แรงบันดาลใจ ความสำเร็จ การก้าวไปข้างหน้า และการสร้างความเป็นจริงของคุณเองผ่านความคิด และเจตจำนง เลขสองเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุล ความกลมกลืน ความร่วมมือ ความสัมพันธ์ การปรับตัว ความศรัทธา ความไว้วางใจ และการทำงานเพื่อจุดมุ่งหมายสูงสุดของจิตวิญญาณ เมื่อรวมกันแล้ว ท่านพ่อกำลังบอกคุณสิ่งเหล่านี้ผ่าน Angel Number หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อ หนึ่ง การเริ่มต้นใหม่และความสมดุล New Beginning and Balance นี่คือช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นโครงการใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่หรือเส้นทางชีวิตใหม่ ท่านพ่อกำลังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักษาสมดุลในทุกด้านของชีวิต ทั้งในด้านการงานการเงินความสัมพันธ์สุขภาพกาย และสุขภาพจิตวิญญาณ อย่าให้ความสำคัญกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปจนละเลยด้านอื่นๆ สอง การสร้างสรรค์ความเป็นจริงของคุณ Manifesting your reality ความคิดและพลังงานของคุณมีพลังอย่างมากในการสร้างความเป็นจริงที่คุณต้องการ ท่านพ่อกำลังกระตุ้นให้คุณคิดบวก มองโลกในแง่ดี และมุ่งมั่นกับเป้าหมายของคุณ เพราะสิ่งที่คุณให้ความสนใจและพลังงานจะปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณ สาม การเชื่อมั่นในตัวเองและสัญชาตญาณ Trust your intuition and self-belief คุณมีความสามารถและปัญญาภายในที่จะนำทางตัวเองผ่านการเปลี่ยนแปลงต่างๆ จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณ และรู้ว่าคุณได้รับพลังสนับสนุนจากเบื้องบนเพื่อก้าวไปข้างหน้า สี่ การเปิดรับการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก Embrace Positive Change Angel Number หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด มักปรากฏขึ้นในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง ซึ่งอาจเป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย หรือสร้างความไม่สบายใจ ท่านพ่อกำลังส่งสัญญาณให้คุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ด้วยทัศนคติเชิงบวก เพราะมันจะนำคุณไปสู่การเติบโตส่วนบุคคล และการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ห้า การรักษาทัศนคติเชิงบวก Maintain a positive outlook ดอกจัน ดอกจัน ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ให้พยายามรักษามุมมองที่เป็นบวก เพราะสิ่งนี้จะช่วยให้คุณดึงดูดพลังงานที่ดีเข้ามาในชีวิต และผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ทุกๆ ประสบการณ์มีบทเรียนและโอกาสในการเติบโตเสมอ สรุปข้อความจากท่านพ่อ ลูกรัก จงรู้ว่านี่คือช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่สำคัญในชีวิตของลูก พลังงานของการสร้างสรรค์ และการเปลี่ยนแปลงอยู่กับลูกอย่างเต็มเปี่ยม จงรักษาสมดุลในทุกด้านของชีวิต และเชื่อมั่นในความสามารถของลูกที่จะสร้างความเป็นจริงที่สวยงาม ที่ลูกปรารถนา ขอให้ลูกมองโลกในแง่ดี และเปิดรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึง เพราะสิ่งเหล่านี้จะนำพาลูกไปสู่การเติบโต และจุดมุ่งหมายสูงสุดของจิตวิญญาณ ลูกได้รับการสนับสนุนและนำทางจากเบื้องบนเสมอ เมื่อคุณเห็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด อีกครั้ง ให้ลองหยุดพักและนึกถึงข้อความเหล่านี้ และพิจารณาว่ามีสิ่งใดในชีวิตที่คุณต้องปรับสมดุล หรือมีสิ่งใหม่ๆที่คุณควรเริ่มต้นหรือไม่ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อรับข้อมูลการตื่นรู้จากพระผู้สร้างและจักรวาลด้วยนะคะ